มีการรายงานนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมีการเก็บทองคำของรายย่อยในประเทศจีนเนี่ยรัวๆเลยนะครับแล้วก็พยายามจะ rush in ถ้าเราดูพาดหัวข่าวหลายๆหัวข่าวนะครับผมพยายามหยิบทุกๆสำนักข่าวที่พูดเกี่ยวกับทองคำนะในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะบูมเบิร์กก็พูดนะครับก็ Gold advance as investor นะครับ wait mixed signals of US economy นะครับชัดเจนนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปนะถึงแม้จะมีเรื่องของ indicator ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา บอกมาว่าดอลลาร์ยังแข็งแกร่งเนี่ยแต่ว่าก็ดูเหมือนทองเนี่ยยังจะไปต่อนะครับดูนะฮะอันนี้พาดหัวข่าวของ Times of India นะครับก็พาดหัวข่าวซะโอ้โหเวอร์วังมากเลยนะฮะ Why China is buying gold like there's no tomorrow ทำไมจีนถึงซื้อทองกันแบบไม่คิดชีวิตอย่างนี้ว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะซื้อทองแบบไม่คิดว่าจะมี tomorrow แล้วอะไม่มีวันพรุ่งนี้แล้วอะคือซื้อแบบไม่คิดชีวิตนะฮะตอนนี้กระแสเรื่องการซื้อทองในจีนเนี่ยค่อนข้างดัง จริงๆก็ ผมขอพูดแบบรวมๆเหมารวมไปเลยแล้วกันนะสำหรับทองคำอะนะฮะทองคำเนี่ยมันก็อย่างที่เราวิเคราะห์กันอะนะมันเป็นสินทรัพย์ที่ safe haven นะฮะจีนเนี่ยซื้อทองคำเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะรัฐบาลจีนซื้อจำนวนมากรายย่อยก็ซื้อรายย่อยเนี่ยซื้อเพราะเหตุผลหนึ่งคือบ้านเริ่มแตกหมายถึงว่าบ้านอสังหาเนี่ยเก็บทรัพย์สินนะเก็บความมั่งคั่งในรูปแบบของบ้านสมัยก่อนเนี่ยอยู่ที่จีนเนี่ยมันจะมีคำพูดประจำเลยนะซื้อบ้านไม่มีขาดทุนนะมีแต่ขึ้นซื้อบ้านมีแต่ขึ้นนะเพราะมันไม่เคยลงนะมันขึ้นอย่างเดียวแล้วมันไม่ลงในขณะที่ถ้าเป็นซื้ออย่างอื่นเนี่ยโอกาสมันจะเสื่อมถอยเยอะนะครับคนก็เลยนิยมไปซื้อบ้านเก็บกันเต็มไปหมดเลยเพราะว่าราคามันเบิ้ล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 แต่ตอนนี้เทรนด์มันไม่ใช่เทรนด์เนี่ยมันแตกแตกกับแตกนะแล้วก็มีคนขาดทุนจากการซื้อบ้านแล้วไม่ได้บ้านเนี่ยก็เยอะนะฮะมันไม่แปลกหรอกครับหนีตายคนมีบ้านอยู่ก็จะขายนะถ้าไม่ได้ location ดีจริงๆเนี่ยจะมาหาทองนะตอนนี้เนี่ยผมได้ยินคำพูดของคนจีนนะผมไปถามใหม่เขาบอกว่าบ้านเนาะมีไว้แค่ซุกหัวนอนก็พอแล้ว <laughs> อันนี้เพื่อนเพื่อนพูดขำๆไปบอกนะมีไว้แค่ซุกหัวนอนก็พอแล้วนะฮะส่วนจะซื้อเยอะๆไปทำเพื่อ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะฮะแค่พอซุกหัวนอนได้ก็โอเคอันนี้คือคอนเซปต์ใหม่นะฮะไปซื้อทองเก็บกันดีกว่านะครับอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องบอกว่าก็ผลักดันให้ทองคำนะโดยเฉพาะยิ่งในประเทศจีนเนี่ยพุ่งตัวสูงขึ้นเนี่ยก็คือการสนับสนุนของรัฐบาลนะครับรัฐบาลจีนเนี่ยมีแคมเปญแล้วก็มีการสนับสนุนให้รายย่อยให้ประชาชนหันมาเก็บทองด้วยนะ น่าสนใจไหมหันมาเก็บทอง เราเห็นเทรนด์นะเรื่องของการ decouple จริงๆทองเนี่ยมันไม่ได้แค่ในช่วงนี้นะเก็บมา เราเห็นนะถ้าเดือนนี้ซื้อเพิ่มเนี่ยจะเป็น 18 consecutive ก็คือ18 เดือนติดต่อกันที่รัฐบาลจีนซื้อนะฮะทำไมต้องซื้อทองล่ะ เพราะว่าเขาต้องการเก็บความมั่งคั่งไว้ในจุดใดจุดหนึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยต้องยอมรับนะว่าซื้อไอ้ตัวหนี้สหรัฐเนี่ย Treasury Bond เนี่ยเยอะมาก 2021 เนี่ยมีรายงานว่ารัฐบาลจีนเนี่ยมีการถือไอ้ตัว US Treasury Bond เนี่ยประมาณ 1.1 trillion นะดอลลาร์สหรัฐ 1.1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐโคตรเยอะนะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่อเมริกา happy มากนะฮะเรื่องของการไปถือหนี้เขาเยอะๆเนี่ยปรากฏว่าปัญหามันก็เกิดปัญหามันเกิดก็ทะเลาะกันเนี่ยก็แน่นอนฮะการถือครองบอนด์ของสหรัฐเนี่ยมันเริ่มมีความเสี่ยงแล้วเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยจะเหมือนรัสเซียนะฮะการลดการถือครองบอนด์ของจีนเนี่ยลดลงอย่างฮวบฮาบแล้วก็น่าใจหายตัวเลขนะแต่ 2023 จบปีเนี่ยมีการรวบรวมนะฮะว่าการถือครองไอ้ US Treasury Bond ของรัฐบาลจีนเนี่ยเหลืออยู่แค่775 billion นะ 775,000 ล้านจาก 1.1 ล้านล้านเหลือ 700,000 กว่าล้านกี่เท่าตัวคุณลองลดตัวเองจากคำว่า trillion เหลือแค่ billion ต้องบอกว่า หายไปเยอะนะฮะนี่มันคือการลดการถือสัดส่วนที่ชัดเจนมากที่สุดภายใน2ปีเท่านั้นนะลดชัดเจนมากแล้วไปเข้าอะไรครับมันไปเข้าทองทองคำเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะเราเห็นนะมันก็ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ดูแนวโน้มเนี่ยน่าจะยังไม่จบเพราะว่าความตึงเครียดและความบาดหมางกันนะดูมันจะมีภาคขึ้นนะแล้วก็เราก็บอกแล้วว่าช่วงปลายปีเนี่ยมีเลือกตั้งสหรัฐได้มีประเด็นกันอีกเยอะแน่นอนเนี่ยเพื่อนๆจับตาดูให้ดีเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้ผมยังมองเรื่องของการส่งเสริมทองคำให้พุ่งตัวสูงขึ้นแต่ว่าทองคำมันช้าหน่อยนะมันก็ขึ้นขึ้นย่อๆย่อๆขึ้นขึ้นก็ต้องดูกันดีๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันย่อก็หาว่าดร.บิ๊กไปแนะนำให้ติดดอยนะฮะก็ต้องบอกก่อนนะวิเคราะห์ไปตามเนื้อผ้าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรทั้งนั้นแล้วก็ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนจะซื้อจะอะไรก็ตัดสินใจกันเองนะ <laughs> ไม่โทษกันนะวันนี้เราแค่มาวิเคราะห์ยำรวมกันให้ฟังนะฮะเพราะฉะนั้นเราเห็นการเทรนด์น่ะมันเรื่องของการถอยออกจากบอนด์แล้วก็มาถือทองยังไม่จบนะยังเหลืออีก775 billion นะตามรายงานเนี่ยให้ขายออกอีกนะแล้วก็อาจจะต้องมาถือทองเพิ่มคิดว่าอย่างนั้นประกอบกับช่วงนี้อสังหาแตกรายย่อยก็หนีตายรายย่อยก็มาช่วยซื้อเพิ่มนะฮะต้องยอมรับเลยนะว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่ผลักดันอีราคาทองนี่แหละให้มันขึ้นพุ่งสูงขึ้นนะฮะแล้วก็รัฐบาลจีนก็สนับสนุนให้ประชาชนมาซื้อทองซะด้วยสินะฮะก็เลยทำให้ตอนนี้น่าสนใจอย่างยิ่งครับสถานการณ์ทองนะครับจะไปต่ออย่างไรนะฮะนี่คือบทวิเคราะห์และกันคร่าวๆจาก3ข่าวที่ผมยำรวมกันมาให้ฟังนะฮะผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยนะฮะไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะ